ไลค์กี่แชร์นะคะครบ 5,500 แชร์ปุ๊บ ส่องเลขขันน้ำมนต์เสร็จชุด3ตัวมาเลย2ชุดนะคะแล้วก็สรุปให้แล้วเรียบร้อย3ตัวแดงอาจารย์ต่อเลยได้ไหมวันนี้เราบอกหมดเลยได้ไหม
ได้
บอกหมดเลยสรุปให้หมดเลยนะพี่ๆจะได้ว่าฟังวันนี้แล้วคุ้มค่าไปรอลุ้นเลขธูปวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนี้เท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าชุดสูตรกับชุด3ตัวฝากแดงๆของอาจารย์ชัดจะบอกวันนี้ให้เรียบร้อยเลยนะคะนะวันนี้ใครฟังอยู่ถือว่าคุ้มค่ากับพี่ๆมากค่ะพี่จ๋านะคะ ใครฟังอยู่นะ สวัสดีที่รัก เลขที่ขันน้ำมนต์นี่ก็สวยนะอาจารย์เคเห็นเป็น สามเลขนะเห็นเลขเนี่ยเป็น3เลขนะคะแต่แล้วแต่พี่ๆสลับบางคนก็บอกอาจารย์หนูเห็นเด่นชัดเลยคือ2เลขนะคะที่รักลองส่งดีๆอาจารย์เคก็เดี๋ยววันนี้อาจารย์เคจะให้อาจารย์ชัดขึ้นให้แล้วก็ พลิกด้านซ้ายพลิกด้านขวาพลิกด้านข้างๆตะแคงซ้ายตะแคงขวากลับหน้ากลับหลังให้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะนะจ๊ะโอ้ยขอบสำหรับคนให้ดาวขอบพระคุณมากค่ะเงินส่วนที่ได้จากการพี่ๆติดดาวไว้นะคะส่งได้3ตัวตรงๆเลยนะพี่จ๋าสาธุใครกดไลค์กดแชร์ให้นะคะขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันนะคะอาจารย์เข้ไม่ได้มีคนถามว่าทำไมอาจารย์เข้ ไม่ทำเป็นไลน์กลุ่ม ไม่ทำเป็น เพจเป็นตั้งเป็นกลุ่มนะคะเขาเรียกกลุ่มปะสร้างกลุ่มใช่ไหมอาจารย์เข้ไม่มีวิชาการหน้าตาเอาสีเขียวเหนียวซับหรือสีน้ำเงินก็ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะนะคะสมุดวิชาการ1เล่มปากกา1อันนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะนะคะเดี๋ยวอาจารย์เคคอยนะที่รักนะคะ ทันไหมเด่น7กับ9เด่น7กับ9 3ตัวแดงเนี่ยอาจารย์ชัดจะบอกเองเลยใช่ไหมจ๊ะ3ตัวแดงวันนี้ก็มานะเอ้ยนะคะ ไข่ CF ลาดพอไหมจ๊ะ นะคะ เขาได้7997มาอย่างละ1ใบโอ้โหน่ารักจัง
อาจารย์ครับ
เลขขันน้ำมนต์มาจ้ะ นะพี่ๆต้องส่องเองนะคะในนั้นอาจารย์เคเห็นตัวเลขเป็น3ตัวเลขนะคะ เดี๋ยวดูพี่ๆซิบางท่านบอกว่าเห็นแค่2ตัวเลขนะคะเรามาเริ่มกันที่ ภาพแรกอาจารย์แช่นานหน่อยนะคะก่อนสลับนะคะ ให้พี่ๆมองก่อน อาจารย์เคไม่ได้มองมุมนี้นะคะเดี๋ยวบอกพี่ๆไว้ก่อน แต่บางคนเขามองมุมนี้อาจจะโอ้ใช่ก็ได้บางครั้งเราต้องยอมรับว่าคอส่องขันน้ำมนต์แล้วขันน้ำมนต์ อาจารย์ที่ทำพิธีให้ที่คำชะโนดนะคะโหนที่ทำพิธีให้ที่คำชะโนดเนี่ย นะคะเขาไม่ได้จับเทียนแล้วก็ หยดนะคะเขาเหน็บกับธูปไว้นะคะเขาหยดมาเป็นรูปร่างของเขาแบบนี้เองนะที่รักนะคะ ที่รักเห็นกันชัดเจนไหม เห็นกันชัดเจนไหมที่รักได้อะไร คิดว่าเลขอะไรบ้างคะพี่รุ่งทิวาบอกว่า635นะคะ935นะคะมีใครอีกไหนแหวนใบมะกอกได้วันนี้จะปล่อยแหวนใบมะกอกสีเงินให้จะตัดจากล็อตขายปลีกมาสักหน่อย <laughs> 793เห็นไหมแต่ละคนก็มองไม่เหมือนกันนะคะ357นะพี่ที่อาจารย์แค่มองมุมนี้ อาจารย์ยังชัดค้างมองมุมนี้อยู่ไหมจ๊ะ
อยู่
อาจารย์แค่มองมุมนี้ที่รักที่อาจารย์แค่เห็นเป็น3ตัวเลขอ่ะอาจารย์แค่มองมุมนี้ ที่รักมองมุมนี้หรือเปล่าถ้ามองมุมนี้ที่รักเห็นเป็นอะไรกันบ้าง ที่รักเห็นอะไรเป็นเลขอะไรที่ชัดสุด บางคนก็จะบอกว่า3553ชัดสุดนะ
คือมันชัดเจนมากอ่ะ
ค่ะนะคะนะ แหวนใบมะกอกสีเงินรหัสอะไรเอ้ายังไม่ได้บอกเหรอคะอาจารย์หนูบอกไปยัง
บอกไปแล้ว
วอแหวน12วอแหวน12ค่ะแหวนใบมะกอกสีเงินวอแหวน12 199 บาทจาก500กว่านะคะ นะ ที่รักจ๋า360 390 345 875เลขที่เน้นให้สีแดงอาจารย์ตัดเลขที่ไม่เน้นออกเลยก็ได้ค่ะ นะอาจารย์ตัด360ให้หนูหน่อยค่ะหนูเน้น345และ875ค่ะ345และ875ค่ะ ทันไหมจ๊ะที่รักนะ ได้รับ ของเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณมากขอบพระคุณคุณทิตารีจ้ะพี่จ๋านะซอย25 925โอ้โหพี่ศิรชนนะคะขอบพระคุณมากค่ะเขาบอกว่าตั้งแต่มีเบี้ยแก้ นะคะมีเบี้ยแก้ถูกหวยตลอดเลยครับนะคะ1สุดปัง ทันไหมจ๊ะที่รักค่ะ471สุดปัง471สุดปัง พิมพ์ให้หน่อยจ้ะนะคะเดี๋ยวอาจารย์เคจะเน้นให้เลยเนาะ พี่จ๋า พี่เพนนภาจ๋า น้ำปลาร้าพิมพ์อย่างนี้ค่ะ12ขวดใช่ไหมที่รักพิมพ์อย่างนี้ปอปลาเลข9เท่ากับ12ปอปลาเลข9เท่ากับ12ค่ะที่รัก ปอปลาเลข9เท่ากับ12นะคะ อันนี้ กล่องใหม่ไม่ได้เอามานะที่รักนะคะกล่องที่อยู่ในไลฟ์สดนี่นะนี่นะเดี๋ยวจะกัดให้ดูว่ายังกรอบอยู่ไหมนะคะ นี่นะคะ
หลายวันแล้วนะ
เนี่ยหลายวันแล้วเดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนเดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อน นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่ด้านหลังนะคะนี่ด้านหน้าที่โรยหอมโรยน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวจะ
พูดไม่ได้
อาจารย์เราเลขอะไรคะ เดี๋ยวเราทำ
อาจารย์ อ่ะขึ้นให้เลยแล้วกันว่าจะถูกใจอาจารย์หรือเปล่าว่าจะตรงใจหรือเปล่า
ไหนถ้าไม่ใช่หนูบอกเปลี่ยนอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวแฟนเพจดูอาจารย์ชัดสิ พี่อะไรเอ่ยพี่จ๋าพี่อะไรนะเดี๋ยวนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ดาวพี่ดาวพี่ดาว พี่ดาวอะไรเอ่ยนามสกุลภาษาอังกฤษข้างหลังอาจารย์แค่อ่านไม่ทันเลยค่ะพี่จ๋าทักน้องแอดมินให้อาจารย์แค่หน่อยค่ะนะคะทักน้องแอดมินให้อาจารย์แค่หน่อยจ้ะทีละค่ะนะคะนะ อาจารย์ชัดเลือก925ค่ะนะคะ อ่ะ ใช่ อาจารย์แค่เลือก471ค่ะเลขแรกนะคะและตั้งใจจะเลือก925เป็นเลขที่2ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่ๆนะคะ capture ได้เลยอันนี้ซื้อเฉพาะ3ตัวท้าย lottery บางคนบอกว่าอาจารย์หนูอยากลุ้นรางวัลใหญ่อะอาจารย์บอก6ตัวได้ไหมบอกไม่ได้บอก เดี๋ยวพบกับอาจารย์ชัดได้เลยจ้ะ นะวันนี้อาจารย์ชัดจะพาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแบบเบิกบุญเก่ามาใช้และอาจารย์ชัดจะอธิบายว่าทำไม680จึงเป็น3ตัว
สีแดง
สีแดงนะคะ พี่ๆจะได้รู้เหตุผลด้วยเนาะว่ามีความเกี่ยวข้องอะไรกับอาจารย์ชัดนะคะวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมอาจารย์เคเจอกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ
นะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็วสวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ครับ3ตัวแดงๆของอาจารย์ชัดนะครับมาเรียบร้อยแล้วพร้อมกับเสื้อสีแดงนะแดงด้านในเลยนะครับ วันนี้นะครับ680นะครับเป็นเลขที่อาจารย์ชัดนะครับได้ ตั้งใจให้กับแฟนเพจนะครับในงวดประจำวันพูดงวดไม่ได้นะพูดงวดไม่ได้ ตั้งใจให้ ในครั้งนี้เลยนะครับนะ680นะครับเนื่องจากนะครับมันมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของอาจารย์ชัดนะครับที่มันมีผลกับการที่นะครับ รถนะครับที่อาจารย์ชัดเนี่ยให้ไปจอดประจำที่ประจำตำแหน่งนะครับใน หน้านะครับหน้าสถานที่บริษัทนะครับนะก็ คือด้วยหลายๆครั้งนะครับที่รถนะครับแต่ละคันที่อาจารย์ชัดเอาไปจอดนะครับแล้วก็นำไปจอดเนี่ยนะครับมันก็มีผลนะครับในเรื่องของเลขกันนี่วันนี้อาจารย์ชัดนะครับผ่านไป 2-3 วันที่ผ่านมาอาจารย์ชัดก็คุยกันกับน้องๆกับพี่ๆนะครับที่ อยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่บ้านอาจารย์ชัดอยู่ที่บริษัทอาจารย์ชัดก็เลยคุยกันบอกครั้งนี้มันดูแบบแปลกๆเหมือนตั้งใจเลยนะเหมือนตั้งใจที่รถคันนี้นะครับได้มาอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าตำแหน่งโชคอ่ะพูดง่ายๆว่าตำแหน่งโชคนะครับรถคันนี้มาจอดอยู่ในตำแหน่งโชคก็รถคันนี้นะครับ เป็นรถของพี่ท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ในละแวกบ้านเดียวกันนะครับใน ละแวกบ้านเดียวกันของอาจารย์ชัดนี่แหละนะครับนะรถพี่ท่านนี้นะครับปกติจะไม่ได้จอดตรงนี้เป็นระยะเวลาหลายๆวันติดกันนะครับก็มีเหตุทำให้พี่ท่านนี้เอารถมาจอดในจุดตำแหน่งที่ว่าจุดโชคเนี่ยนะครับจุดตำแหน่งของโชคเนี่ยนะครับ จอดเป็นระยะเวลาติดต่อกันมา3วันติดแล้วนะครับอาจารย์ชัดนะครับพี่สาวน้องสาวแล้วก็อาจารย์เคเนี่ยเดินขึ้นออฟฟิศนะครับเดินขึ้นออฟฟิศลงออฟฟิศเนี่ยเราก็จะเห็นรถคันนี้อยู่เป็นประจำเลยซึ่งเป็นรถซึ่งเป็นจุดประจำตำแหน่งของโชคลาภนะครับอาจารย์ชัดก็เล็งจังเลยว่าทำไมรถคันนี้นะพี่เขาไม่ยอมเอาไปไหนสักทีแต่จอดอยู่ตรงนี้มา3วันแล้วนะครับแล้ววันนี้อาจารย์ชัดก็ยังผ่านไปผ่านมาเอ๊ะมันเอะใจมันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้นะครับเอาก็เลยรู้สึกเอ้ย มองป้ายทะเบียนพี่เขานะครับ ชอบต้องบอกว่าชอบด้วยส่วนตัวนะตอนที่ออก972นะเราตอนที่ออกเลขทะเบียนรถเนี่ยอาจารย์ชัดก็เอารถไปจอดในตำแหน่งประมาณนั้นนะครับอาจารย์ชัดก็เลย เห็นว่ารถทะเบียนของพี่เขาเนี่ยนะครับจอดอยู่ตรงหน้าออฟฟิศเราเนี่ยจอดตรงหน้าบริษัทเราเนี่ย จอดมา3วันติดแล้วจอดมา3วันติดไม่ขยับไปไหนเลยนะครับไม่ขยับไปไหนเลยเรารู้สึกว่า หรือว่านะตั้งใจที่จะเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างเพื่อบอกเราสักอย่างนึงหรือเปล่านะครับเราก็เลยรู้สึกชอบนะเลขนี้ก็เลยบอกน้องสาวบอกว่า งั้นเดี๋ยวซื้อเลขนี้ให้พี่เลยเลขเนี้ยพี่รู้สึกว่าเห็นแล้วชอบรู้สึกเห็นแล้วชอบเลยเพราะว่าจอดมาทั้งหมด3วันติดกันแล้วเห็นแล้วรู้สึกว่าผ่านไป3วันติดกันเราก็ยังเห็นอยู่เราผ่านไปเราก็ยังเห็น ที่จริงแล้วทะเบียนรถคันนี้นะครับจะมีทั้งหมด4ตัวเลขด้วยกันนะครับเลขแรกเขาคือจะเป็นเลข8 8 6 8 0ทะเบียนรถคันนี้นะครับเขาจะเป็น8680นะครับเป็นของพี่ที่อยู่ในละแวกหมู่บ้านเดียวละแวกในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะครับเขาก็เอามาจอดตรงนี้ประจำตำแหน่งเนี้ยนะครับทั้งหมด3วันติดแล้วนะครับ3วันจนถึงวันที่หวยออกเนี่ยนะครับก็ หลายวันติดนะเนาะหลายวันติดด้วยความที่เราอ่ะผ่านทุกวันเห็นทุกวันนะครับแล้วด้วยความที่อ่านป้ายมองป้ายทุกวันเรารู้สึกมองจนเราชอบเลขไปเลยมองจนเราชอบเลขนี้นะครับพอชอบเลขนี้ปุ๊บก็เลยมาเล่าให้น้องฟังเล่าให้พี่สาวฟังพี่สาวก็บอกว่าเห็นจอดหลายวันเลยเหมือนกันนะครับแล้วเลขก็สวยเราก็เลยเอาจัดซะเลยนะครับซื้อ lottery เลยนะครับซื้อ lottery เลยซื้อเลยนะครับ680เรียบร้อยนะครับนะงวดนี้นะครับเป็นเลขทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถแต่ไม่ใช่รถของตัวเองนะเป็นของพี่นะ ครับที่ระแวกบ้านเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นเลขที่จอดอยู่ในตำแหน่งโชคลาภที่อาจารย์ชัดชอบเอารถไปจอดนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็วันนี้เล่าให้ฟังว่าที่มา